ริสธรรมสารติสัต
ถาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัม
พุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะ
วาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสา
สัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานัง
หังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุปุริสธรรมสา ติสัต พุทโธภะคะวะติ โตภะคะวะตาธัมโมสันติติโก อะกาลิโกเอหิปัสสิโก วิตาโก วิญญาหิติ โตภะคะวะตาธัมโมสันติติโก อะกาลิโก ปัสสิโก
สันทิติโก อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตังเวทิตาโพวิญญูหิติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิติโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโก เวทิตาโพ
วิญโยหิติ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจ ตังเวทิตาโพวิญโยหิติ ภะคะวะตาธัมโมสัน เอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพ
จัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติสุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ สาวกสังโฆ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ จัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
อัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโย อาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ สาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีติปฏิปันโน
สาวกสังโฆยติทาง
จัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
บูชาพระพุทธเจ้า
บูชาพระพุทธเจ้า
รอบพุทธ เขตพุทธรูปแห่งนี้ ขอให้ข้าพเจ้า มีเดชและเดชา ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าบูชาพระธรรม
ข้าพเจ้าบูชา
รอบหลวงพ่อพระคีรีแห่งนี้ หลวงพ่ออะไรเนี่ย พุทธมิ่งมงคลนาราคีรี
พระมิ่งมงคลนารา
แห่งนี้ ขอให้ข้าพเจ้า มีปัญญาอันยิ่งใหญ่
มีปัญญาอันยิ่งใหญ่
ข้าพเจ้าบูชาพระสงฆ์เจ้า
ข้าพเจ้าบูชาพระสงฆ์เจ้า
รอบพระพุทธมิ่งมงคล
พระมิ่งมงคล
นาราคีรีแห่งนี้
นาราคีรี
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
อุดมด้วยโภคสมบัติ
อุดมด้วยโภคสมบัติ
และอริยสมบัติ
และอริยสมบัติ
ปัญญาสมบัติ
ปัญญาสมบัติ
บริวารสมบัติ
บริวารสมบัติ
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
จนบรรลุมรรคผลนิพพาน
จนบรรลุมรรคผลนิพพาน
ปรารถนาสิ่งใด
ปรารถนาสิ่งใด
ในทางที่ชอบ
ในทางที่ชอบ
ประกอบในทางธรรม
ประกอบในทาง
ขอให้สำเร็จตามความ
ปรารถนา
ขอให้สำเร็จตามความปรารถนา
ข้าพเจ้าเดินทางไปณที่ใด
ข้าพเจ้าจะเดินทางไปณที่ใด
อยู่ณที่ใด
อยู่ณที่ใด
ขอให้โชคดี
ขอให้โชคดี
มีความปลอดภัย
มีความปลอดภัย
ในที่ทุกสถาน
ในที่ทุกสถาน
ในการทุกเมื่อเทิด
ในการทุกเมื่อด้วยเทอญ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอตั้งปณิธานอันหาญกล้า
ขอตั้งปณิธานอันหาญกล้า
ดวงจิตข้าจะคงมั่นไม่หวั่นไหว
ดวงจิตข้าจะคงมั่นไม่หวั่นไหว
จะเคารพสักการะพระรัตนตรัย
จะเคารพสักการะพระรัตนตรัย
กายใจแน่วแน่ไม่แปรปรวน
กายใจแน่วแน่ไม่แปรปรวน
จะปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนสั่ง
จะปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนสั่ง
เพื่อเหนี่ยวรั้งดวงใจไม่ผันผวน
เพื่อเหนี่ยวรั้งดวงใจไม่ผันผวน
แม้จะมีผู้ใดมุ่งใฝ่ชวน
แม้มีผู้ใด
จะไม่ด่วนเปลี่ยนใจไปศรัทธา
จะไม่ด่วนเปลี่ยนใจไปศรัทธา
จะแน่วแน่ซื่อตรงองค์พุทธะ
จะแน่วแน่ซื่อตรงองค์พุทธะ
ด้วยสัจจะยึดมั่นพระพุทธศาสนา
ด้วยสัจจะยึดมั่นพระพุทธศาสนา
จะให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา
จะให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา
ขอสัญญาถือไตรลักษณ์เป็นฉัตรชัย
ขอสัญญาถือใจมั่นเป็นฉัตรชัย
ขอสัญญาถือไตรลักษณ์เป็นฉัตรชัย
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 อิทังโน
อิทังโน
ปุญญภาคัง
ปุญญภาคัง
ราชาทีนันเจวะ
ราชาธิ
อิสรานัง
อิสรานัง
ปิย ชนานัง
ปิยชนานัง
สัพพะสตานันจา
สัพพสตานันจา
นิยาเทมะ
ยาเทมะ
ข้าพุทธเจ้าทั้งปวง
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งปวง
ขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล
ขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล
ให้แก่อิสระชน
อิสระชน
คนผู้เป็นใหญ่ทั้งหลาย
คนผู้เป็นใหญ่ทั้งหลาย
มีองค์พระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์
มีองค์พระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์
ทุกๆประเทศ
ทุกๆประเทศ
ที่อยู่ทั่วทุกมุมแห่งโลก
ที่อยู่ทั่วทุกมุมแห่งโลก
มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช
ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช
ผู้เป็นพระประมุขของชาติ
ผู้เป็นพระประมุขของชาติ
พระบรมราชินีนาถ
พระบรมราชินีนาถ
พระราชโอรส
พระราชโอรส
พระราชธิดา
พระราชธิดา
พระบรมวงศานุวงศ์
พระบรมสานุวงศ์
และสังฆราช
พระสังฆราช
พระเถรานุเถระ
พระเถรานุเถระ
ผู้บริหารคณะสงฆ์
ผู้บริหารคณะสงฆ์
คณะรัฐบาล
คณะรัฐบาล
ข้าราชการทหารตำรวจ
ข้าราชการทหารตำรวจ
ผู้เป็นผู้บริหารประเทศชาติเป็นต้น ขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล
ขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล
ให้แก่ปิยชนคนที่รักทั้งหลาย
ให้แก่ปิยชนคนที่รักทั้งหลาย
มีมารดาบิดา
มีมารดาบิดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ท่านผู้มีบุญคุณ
ท่านผู้มีบุญคุณ
ท่านผู้มีพระคุณทั้งหลายเป็นต้น
ท่านผู้มีพระคุณทั้งหลายเป็นต้น
ขอแผ่ส่วนบุญกุศล
ขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล
ให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ทุกชาติชั้นวรรณะ
ทุกชาติชั้นวรรณะ
ทุกศาสนา
ทุกศาสนา
ทุกภาษา
ทุกภาษา
ทุกจำพวก
ทุกจำพวก
ที่อยู่ทั่วทุกมุมแห่งโลก
ที่อยู่ทั่วทุกมุมแห่งโลก
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
ปุญญภาคิโนโหนตุ
ปุญญาภาคิโน
ขอสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอสรรพสัตว์ทั้งหลาย
จงได้รับส่วนบุญส่วนกุศล
จงได้รับส่วนบุญส่วนกุศล
ร่วมกับข้าพเจ้า
ร่วมกับข้าพเจ้า
ทุกตนทุกคนเทอญ
ทุกตัวทุกตนเถิด
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
อันว่าสัตว์ทั้งหลาย
อันว่าสัตว์ทั้งหลาย
ทุกชาติชั้นวรรณะ
ทุกชาติชั้นวรรณะ
ทุกศาสนา
ทุกศาสนา
ทุกภาษา
ทุกภาษา
ทุกจำพวก
ทุกจำพวก
ที่อยู่ทั่วทุกมุมแห่งโลก
ที่อยู่ทั่วทุกมุมแห่งโลก
อเวลาหนโต
อเวราโหนตุ
ขอจงอย่าได้สร้างกรรมทำเวร
ขอจงอย่าได้สร้างกรรมทำเวร
และลบลาฆ่าฟันซึ่งกันและกันเลย
และลบราฆ่าฟันซึ่งกันและกันเลย
อนีคาหนโต
อนีคาโหนตุ
ขอจงอย่าได้เบียดเบียน
ขอจงอย่าได้เบียดเบียน
ข่มเหงคะเนงร้าย
ข่มเหงคะเนงร้าย
และป้ายสีให้แก่กันและกันเลย
และป้ายสีให้แก่กันและกันเลย
สุขีอัตตานัง
สุขีอัตตานัง
ปริหารันตุ
ปาริหารันตุ
จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ
จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ
รักษาตน
รักษาตน
ให้พ้นจากทุกภัย
ให้พ้นจากทุกภัย
พ้นจากอันตรายทั้งปวงเถิด
พ้นจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงเถิด
สัตว์ทั้ง